พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก